โอเคเริ่มมาครับหนึ่งศูนย์แปดเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์โอเค วันนี้เขาล้างหนึ่งนะครับมาเป็นพิเศษเลย
ก้าวทางนู้นนะครับคือศาลาเลย ตู้ที่อะไรครับป้า ตู้สี่ ตู้สี่รอแถวนี้นะครับ พี่อยู่ตู้ไหนกันครับ ตู้หนึ่ง
ก็มีคนก็ ในทางนี้เขาถามว่าอยู่ตู้ไหนนะครับเนาะ โอเค ถ้าอยู่หนึ่งกับสองอะมันเป็นตู้นอนถ้าตู้สี่อะเป็นนั่งชั้นสองพัดลมเนาะติดจากชั้นสามไอ้ สำรองพักนะครับนะวันนี้ ถ้ามาอยู่ตู้ชั้นสามมันจะ มีทั้งหมดประมาณ เอ่อ สี่โมงกี่หรือห้าไม่รู้เหมือนกันนะ หรือว่าสิบ <laughs> ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะครับเนาะเสียงลมพัดเนาะ <laughs> วันนี้ได้รู้จักพี่ Hitachi นะครับสี่ห้าสองหนึ่งฮะครับขับขบวนมา ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดินทางแล้ว โอเควันนี้พี่ทำขบวนมา ขบวนสั่งก็เดินทางไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมาช่วงกลางคืน ถ้าช่วงกลางวันน่ะคนก็เยอะ สี่ห้าสองหนึ่ง
สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบางมูลนาก กโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถครบถ้วนถูกต้องแล้วนะครับ ขบวนเทียบชานชาลาที่หนึ่งในสถานีรถเร็วช่วงนอกขบวนที่หนึ่งศูนย์แปด รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
อืม
มีตั๋วโดยสารแล้วขึ้นหาที่นั่งภายในขบวนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ออกมาแล้วไปจอดที่ชุมแสงปากน้ำโพนครสวรรค์
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางมูลนากไปีแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมแสง
ตาค ลพบุรีภาชีอยุธยารังสิตอำเภอไปทางที่กรุงเทพปฏิวัตินะครับอ่า
สถานีปากน้ำโพ สถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
สำหรับหนึ่งศูนย์แปดนะครับมาทดสอบที่ทางนี้ ไอ บี ซี อาร์ หนึ่งนะขับรถมา เร็วเร็วหนึ่งศูนย์แปด หนึ่งแปดบีนะครับมา หกสองหกแปดหกเก้า นี่ไง โอเคออกรถได้นะครับมา เดี๋ยวผมพูดอีกรอบหนึ่งว่ารถคันนี้จะจอดสถานีไหนบ้างอ่ะรถนี้ออกมาไม่ได้ไปจอดที่ชุมแสงปากน้ำโพนครสวรรค์ ตาคีลพบุรีภาชีอยุธยารังสิตอำเภอแพงกรุงเทพปฏิวัตินะครับอ่าสำหรับรถคันนี้ ก็สั้นๆมาคงไม่ยาวเท่าไหร่นะปกติอ่ะคันที่ห้าตู้ว่าง คันที่เจ็ดยังว่าง คันที่แปดยังว่างอยู่โอเคคันที่สิบ เจ็ดว่างโอเคขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะ เป็นห่วงแป๊บ <laughs> โอเค